ล่าสุดจ๊ะก็ได้รับผลกระทบแล้วค่ะ เพราะว่าได้มีการโพสต์ภาพตัวเองที่กุมขมับด้วยสีหน้าที่จริงจัง พร้อมทั้งเผยว่าตอนนี้เริ่มมีทางเจ้าภาพติดต่อเข้ามาเพื่อขอยกเลิกงานทัวร์คอนเสิร์ตแล้ว ซึ่งตอนนี้มีเพียงหนึ่งงาน แต่ต่อจากนี้คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น โดยจ๊ะได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ตื่นเช้ามาพร้อมกับงานโดนยกเลิก 19 ธันวาคม อีซูซุบ้านโป่ง ราชบุรี ปลิวจ้า อยากรู้จริงๆว่าคนที่ลักลอบเข้าประเทศและนำเชื้อเข้ามา เขาได้รับโทษอะไรบ้าง คนไม่กี่คนทำให้คนเดือดร้อนมากมาย งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นรัวๆเลยว่าเศร้าเลย จริงที่สุดทำคนอื่นเดือดร้อน พี่จ๊ะสวยมากค่ะ ไม่เครียดปล่อยวางและนัดกันดีกว่า